ในการเจริญพระกรรมฐาน <c oughs> สําหรับการพูดเรื่องกรรมฐานวันนี้จะพูดตั้งแต่เล็กน้อยไปถึงมากหมายความว่าจะพูดตแต่ต่ำไปถึงสูงตามกํากลังใจข้ามรดาญาโยมพุทธบริษัทถ้าญาโยมพุทธบริษัททุกคนที่หลายหลายคนที่มาถ้ายังไม่ทําไม่เคยทําอะไรมาก่อนหรือว,ว่ายังใหม่จริง,รงๆไม่เคยฝึก <c oughs> ให้ใช้คำภาวนาว่าพุทธโธความจริงเรื่องคำภาวนาญาติโยมพุทธบริษัทที่นี่ไม่จํากัดคำภาวนาเพราะว่าเวลากลางคืนเป็นสุขวิปัสสโกท่านจะใช้คำภาวนาว่าอย่างไงก็ได้ตามใจชอบแต่ว่าญาติโยมที่ใหม่จริงๆคอยใ,ใช้คำภาวนาว่าพุทธโธให้ใจเข้านึก,กว่าพุทธให้ใจออกนึกว่าโท ก็ว่ายังไม่ต้องทําอะไรมากแต่ความจริงการใช้ใช้เวลาจริงๆเวลาภาวนาให้เวลา20นาทีแต่ว่าในช่วง20นาทีนี้อาจจะคุมกาลังใจไนมะื่ออยู่มากนะักคือรู้ลมหายใจเขาออกไปบ้างภาวนาตามบ้างแต่บางขณะจิตก็พลาดพลาดจะคาภาวนาพลาดพลาดจะลมหายใจเขาออกคิดเรื่องอื่นเข้ามาแทรกไอ้นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ราะว่าทุกคนอยู่ในเกณฑ์ฝึกเรายังไม่ใช่พระอาหารหันต์ท่านจิตจะไม่แลบไปสู่ลมภายนอกคือไม่มีลมพุ่งร้านก็เฉพาะพระอาหารหันต์เท่านั้นเพราะโสดาคีทาคานาคานี้ยังมีทั้งหมดในสำหรับญาติโยมที่ใหม่จริงๆก็ใช้ใช้ง่ายๆโย,ยมนะให้ใจเข้านึกว่าพุทธให้ใจออกนึกว่าโทถ,ถ้าจิตมันคิดอะไรอื่นเข้ามาแทรก รู้สึกตัวว่าเริ่มใหม่ให้ใจเข้านกึกว่าพุทธใจออก <c oughs> นึกว่โทนี่ถ้าญาติโยมที่เคยปฏิบัติมาแล้วต้องการอารมณ์ทรงตัวตอนนี้ก็ต้องระมัดระวังนิวนรณ์ห้าประปการนิวรณ์ห้าประการนมีความสําคัญมากเพราะเป็นตัวตัดสมาธิคือกําลังของสมาธิตั้งแต่ปฐมฌานขึ้นไปจะมีขึ้นมาได้ต่อเมื่อนิวรณ์ไม่เข้ากวนใจ สำหรับวิวรณ์นี่เป็นเรื่องธรรมดาทุกคนต้องมีถ้ายังไม่เป็นพระอรหันสำหรับพระนาคาม,มีก็ตัดวิวรณ์ได้แค่สองตัวต้นอีกสามตัวยังตัดไม่ได้อีกสามตัวจะตัดได้ต่อเมื่อเป็นพระอรหันเจนนั้นบอกว่าเรามีความจําเป็นต้องมีวิวรณ์คู่อยู่กับใจใเวลาที่เราทําสมาธิถ้ามีวิวรณ์กวนใจ เวลานั้นสมาธิไม่เกิดก็ไม่เกิดก็ต้องพยายามดังับนิวรณ์ห้าประการโดยไม่นึกถึงมันเลยนิวรณ์ห้าประการก็คือหนึ่งความรักในระหว่างเพศเพราะรักรูปสวยเสียงเพราะติ่นหมอมวัตร่อยสัมผัสระหว่างเพศเป็นต้นแล้วก็ประบบการที่สองความไม่พอใจประการที่สามความง่วงประการที่สี่อารมณ์ฟุ้งซ่านนอกเหนือจากคำภาวนา รายการที่ห้าสงสัยในผลของการปฏิบัติสำหรับญาติโยมบริษัทที่ต้องการให้จิตถึงฌาน <c oughs> ก็ต้องพยายามควบคุมกำลังใจยาให้กำลังใจเข้าไปหานิวรณ์วิธีควบคุมกำลังใจก็ไม่มีอะไรมากคือเอ,อาจิตใจตั้งใจรู้ลมใ,ใจเข้าให้ออกให้ใจเข้าเรารู้ว่าใ,ใจเขาจออ้าให้ใจออกก็รู้ให้ใจออก ให้ใจเข้ายาวระยสั้นให้ใจออกยาวระยสั้นก็รู้ถ้ารู้ว่าไม่ใจอย่างนี้นิวรนเข้าไม่ได้นอวนห่างไปชั่วคราวนอกจากหลังจากนั้นก็ภาวนาควบคำภาวนานี่จะใช้อะไรก็ได้ตามใจชอบแต่ว่าถ้าไม่แน่ใจว่าจะใช้อะไรดีให้ใช้คำภาวนาว่าพุทโธเวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทโดยให้ใจออกนึกว่าโธ ถ้าทำอย่างนี้ขณะใดาที่จิตไม่มีนิวรณ์ห้าเขาควบคุมเธอจิตไม่คล่องนิวรณ์ห้าเวลานั้นความรักในระหว่างเพศก็ไม่มีความรู้สึกความไม่พอใจก็ไม่มีความรู้สึกความง่วงก็ไม่มอีอารมณ์ท่งสั้นก็ไม่มีนึกถึงลมไม่ใจเขาออกนึกถึงคำภาวนาเป็นปกติอารมณ์สงสัยในผลการปฏิบัติก็ไม่มีแปลว่าหูยังได้ยินเสียงทุกอย่างครบถ้วน เาพูดอะไรเรารู้แต่ขณะนั้นมังเอิญหูได้ยินเสียงแต่ไม่ดำคาญในเสียงอาการอย่างนี้แปลการของปฐมมัคชามจาริงปฐมฌชานในเมื่อาการไม่สูงนักไม่ใช่สมาธิสูงมากก็ยังมีสภาพตามปกติหนึ่งยังรู้ลมหายใจเข้าออกอาการในสองรู้คำภาวนาจิตก็ไม่ได้ดับอาการในสามหูได้ยินเสียงครบทุนทุกอย่าง เขาพูดแรงเขาพูดเบาเาร้องดำทำเพลงก็รู้หมดฟังได้เสียงรู้เรื่องหมดแต่ว่าหูไม่ํำคัญใจไม่ํำคัญในเสียงถ้าจิตไม่ํำคาญในเสียงเวลานั้นเป็นปฐมฌานเอาละคุยแค่ปฐมฌานก็พอตอนนี้ถามว่าจิตไม่ํำคาญในเสียงนั้นก็จะมีอาการชั่วคราวประเดี๋ยวสมาธิก็พลาดเกินอ,อารมณ์ต่ำลงมาออกมา็ออกเกิดสำคาญในเสียง ถ้าเกิดลำคาญในเสียงอย่างนี้ถือว่าเวลานั้นจิตตัจ้จากเน่ยจากปพธมฌาัน <c oughs> นี่สรับในตอนตอน้ตน,ตอน,ต,อนตอนกลางแต่ตอนสุดท้ายถ้าญาติโยมพุทธบริษัทบางท่านมีความประสงค์เพื่อมรกผลต้องสูงต่อไปก็ให้พิจารณาสัญญนสิบพื่อสัญญ์ติเอาแค่สามเบื่องต้นก่อนเพือสัญญยชนสามเรื่องต้นถ้าตัดได้ <c oughs> ก็เป็นอรนารมณ์ขมัสโสดาหรือวิสิกขาคามีว่าถ้าเป็นโสดาบันอารมณ์โสดาบันก็ยาบหน่อยถ้าอารมณ์ละเอียดก็เป็นอนสิกขาคามีสังโยสามก็คือหนึ่งสกายติฐิมีความรู้สึกว่าร,ร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเรา,เราไม่มีมร่างกายร่างกายไม่มีมเรานี่เป็นพื้นฐานเดิมแต่ว่าสนับอรารมณ์ขมัสโสดาบัญวิสิกขาคามี ยังไม่ถึงยังยังไม่ถึงกับปล่อยร่างกาย้องมีความรู้สึกก็เงว่าชีวิตคือร่างกายนี้มันต้องตายเวลานี้จะเรามีชีวิตอยู่ก็จริงแหละแต่ว่าสักวันหนึ่งข้างหน้ามันต้องตายแน่ถ้าถามว่ายังมีความรักร่างกายไหมก็ยังตอบว่ายังมีความรักร่างกายอยู่แต่ก็มั่นใจว่าร่างกายมันต้องตายไม่ติดมันเกินไป พระโสดาบันก็ดีพระิกิธาคามีก็ดียังมีการรักสวยรักงามทุกอย่างยังมีความรู้สึกในระหว่างเพศยังมีการแต่งงานคนแต่งงานแล้วก็ไม่ต้องเลิกกันใช้ลงใ,ใจอ่อนๆก็คิดว่าคู่ครองก็ดีเราก็ดีไม่ช้าก็องตายไมนกันเมื่อคิดว่าจะต้องตายก็ตั้งตั้งใจสร้างความดีความดีที่ทำ่อไปก็เป็นสัญญาข้อที่สอง คือวิจิิจฉาไม่สงสัยในความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์นั่นหมายความว่ายอมรับนับถือพระพุทธเจ้าด้วยความจริงใจยอมรับนับถือพระธรรมคำสั่งสอนยอมรับนับถือพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจแล้วต่อไปก็ตัดสัญญาณข้อดี 3, สามคือศีลปฏิปรามาธิวสโสดาบัญก็ดีพระสีธาคาม,มีก็ดียังไม่ใช่ชิ้นแปด กะโสดาบันิสิกิธาคำมีจะรักษาแค่สินห้าหรือกระหมดสิบือยังไม่ต้องอดเข้าเย็นยังมีคู่ครองได้คำ่าศีร,ประตปตาบราณมากจะหมายความรูปคำศินมหมายความไม่รักษาสินดีความจรงิงจังรักษาสินมีสินทรงตัวบ้างสินขาดบ้างบกพร่องบ้าง,างตอนนี้เราไม่เอาละเราจะตัดสัญญโย้อนนี้ตั้งใจรักษาสินด้วยความจริงใจ แม้แต่สิขาบทใดสิขาบทหนึ่งในห้าในห้าสิขาบทมีบาณาธิบาตเป็นต้นมิสราเป็นท,ที่สุดเราจะไม่ยอมละเมิดทุกอย่างแต่ว่าใหม่ๆมันก็ต้องลืมบ้างเป็นของธรรมดาต่อไปถ้ามีอาการเคยชินเข้าสิลก็มีการส่งตัวถ้าขณนะใดถ้าสินมีการส่งตัวก็หมายความเราจะไม่ลืมมแน่ เจตนาที่ตั้งใจทำลายสินไม่มีในเราเวลานั้นที่ว่าท่านทรงอารมณ์ของพระโสดาบันนละสุกิทาคามีไว้อันี้ก็เป็นการเล่าสู่กันฟังเอาแค่นี้ก่อนดีไหมไปชาติแค่สุกิทาโสดาบันนะถึงอันหันนี่ฉันจะไม่มีข้าวกินนิพายนันหมดนี้ก็มาเล่าเรื่องสู่กันฟังนิดหน่อยแก้ง่วง เนี่ยว่ามาสิบห้านาทีก็ทจะเริ่มเมเืองกันแล้วคนฟังง่วงหร้อไม่ง่วงก็ไม่ทราบแต่ฉันเริ่มเ,ม,เ,ม,เมืองก็เป็นนั้นว่าต่อไปนี้ก็จะคุยกันเรื่องพันดาบทสององค์จะคุยทั้งคนที่มีความไม่ประมาทแต่ว่าท่านสององค์นี้ก็ไม่ใช่พระอริยเจ้าจันผู้ทรงฌานโลกี ในพระธรรมบทภาคที่สองเรื่องมะนางสามาวดีที่นี่เป็นตอนต้นในตอนต้นเขายังไม่กล่าวถึงมะนางสามาวดีเป็่กล่าวว่ามีกษัตริย์สององค์ได้อยู่อยู่สองประเทศติดต่อกันกษัตริย์ทั้งสององค์นี้ก็เป็นเพื่อนกันคือเป็นเพื่อจะมาตั้งแต่ยังเด็กตอนรุ่นหนุ่มไปเรียนวิชาคมด้วยกัรสมัครเดียวกันออกมาแล้วมาสมัยเมื่อพ่อตายทั้งสองฝ่าย ต่างคนต่างก็เป็นกษัตริย์กษัตริย์องค์ที่หนึ่งชื่อว่าอัลละก,กัปตะชื่อเหมือนเมืองเมืงอ,อ,กกมเองก็ชื่อว่าแคว้นอัลลกัปะเหมือนกันตัวกษัตริย์เองก็ชื่ออัลลกัปะองค์ที่สองมีเมืองชื่อทีอ่อนทีกับะเวททีประกาศเวททีประกาศก็ไปชื่อเหมือนเหมือนกันตัวกษัตริย์ก็ชื่อเวททีประกาศ ทั้งสององค์นี้มาเป็นกษัตริย์แล้วปกครองประเทศชาติมากี่ปีก็ไม่ทราบตามบาลีไม่ได้บอก <c oughs> แต่มาขั้นสุดท้ายบอกว่าลูกเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วทั้งสองกษัตริย์ก็มีความรู้สึกว่าขึ้นชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเป็นของไม่เที่ยงมาเบนิจังคือไม่เที่ยงมีความเกิดขึ้นในเบื้องตนมีการเสื่อมไปในท่ามกลางมีการสลายตัวไปในที่สุด แม้แต่สิ่งที่เรารักเมื่อเราตายไปแล้วคนที่เรารักโดยเขารักเราเขาไม่ตายตามเราไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งแม้แต่ร่างกายของเราที่เรารักที่สุดท่านเอาแตนอนมากที่สุดเมื่อเราตายไปแล้วเขาก็ฝังบ้างเขาก็เผาบ้างทอดทิ้งสี่บ้างร่างกายก็ไม่ตามไปแต่สององค์นื่อมาพบกันตามโมติแต่พบก็อยู่เสมอก็ภาษาฮารหรือว่าการเป็นโดยสัตว์ของเราก็เป็นความดี เป็นคนที่โตกว่าทุกคนในประเทศแต่ว่าสิ่งที่เราโตกว่าไม่ได้นั่นก็คือพญามัจุราพรพญามจุราชโตกว่าเราแน่สักวันหนึ่งข้างหน้าเราต้องตายให้เราจะขืนครองความเป็นฆราวาสอยู่ก็ไม่เป็นเรื่องทั้งสองคนออกบดทดีกว่า <c oughs> ก็ทรงตัดสินใจพร้อมกับเราสององค์จะออกบท เมื่อตัดสินใจร่วมแล้วต่างคนก็ต่างกลับเข้าไปเทศสระละราชสมบัติมอบราชสมบัติให้แก่ราชโอรสจับฟางจับวันนเหสีเ <c oughs> มื่อมอบใบสมบัติเสร็จทั้งสององค์รับก็บวชเป็นดาบทไม่ต้องมีอุปชาต่างคนต่างตั้งใจเข้าป่าไปร่วมกันพอเข้าถึงหินวันในประเทศป่าที่มีหมอกมีความหนาวสูง เมื่อคนไปไม่พอยจถึงทั้งสองท่านก็อยู่ด้วยกันต่อมาวันหนึ่งทั้งสองท่านก็มาหาเรากเป็นว่าการที่เราออกบวชเนี่ยไม่ใช่เราเป็นคนสิ้นไรไม่ตอกเราไม่มีจะกินเราไม่มีทรัพย์สินออกบวชก็อีกเรื่องหนึ่งต่างหากอันนี้เราเป็นกริย์เราต้องการออกบวชเพื่อต้องการอยู่สงัดมีกายสงัดมีจิตสงัด แปลว่าถ้าเราอยู่ร่วมกันสองคนก็เสียวไม่สงัดเพายังคุยกัน,นไม่สงัดอารมณ์ในต่างกันบ้างบางโอกาสในความขัดข้องในใจอาจจะมีถ้าอย่างนั้นเราแยกยังอยู่ดีกว่าทั้งสองกษัตริย์ก็ตัดสินใจแยกกันอยู่ก็เลยบอกว่าท่านยังอยู่ท่านโน่นภูเขาลูกโน้นผมนี่อย่ลูกนี้ ในตอนต้กนการปรึกษาหาร,หรือว่าตกลงว่าถึงวันกักเกึ่งเดือนถือวันกลางเดือนกับวันสิ้นเดือนซึ่งเป็นวันอุโบสถก็ต่างคนต่างมาพบกันภายในไม่ช้าทั้งสององค์ก็มีความเห็นต่างว่ากันว่าในขณะที่เราจะมีการพบกันอยู่อย่างนี้ก็ยังชื่อว่ายังมีการสังคมเกลื่อนกลนยังมีการ <c oughs> ประปนเกลื่อนกนลนเป็นหน่คณะ เอาไม่ดีกว่าต่อไปเราไม่พบกันแต่ว่าถึงเวลาครึ่งเดือน,นกลางเดือนวันสิ้นเดือนเวลากลางคืนให้ดังสองไยต่างคนต่างจุดไฟสูงไฟขึ้นเป็นสัญญาณว่ายังไม่ตายเอาตกลงกันแบบนี้แล้วดังสองกษัตริย์ก็แยกกันแนละปฏิบัติตามนั้น <c oughs> ต่อมาภายนนในไม่ช้าเวทีประกาศที่แยกไปอยู่ภูเขาหนึ่งตาย พอตายจากความเป็นคนในฐานะที่สั้นทรงฌานโลกีแต่ก็มาเอิญเวลาตายไม่ได้เข้าฌานตายถ้าเข้าฌานตายต้องไปเป็นพรหมเวลาตายไม่ได้เข้าฌานตายก็เวลาตายก็กิตอยู่ในสมาธิพอสมควรไม่ได้ไปถึงฌานก็ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสติวโลกเป็นเทวดาที่มีอนุภาพมากมีฤทธิ์มาก แล้วก็มีวิมานทองคำเป็นที่อยู่มีนางฟ้าหนึ่งพันเป็นบริวารอันนี้นเป็นผลของสมาธินะแล้วต่อมาท่านก็เิียนาว่าเรามีทิพสสมบัติเพราะเหตุอะไรเทวดาหรือนางฟ้าทุกคน <c oughs> ทุกท่านเวลาที่ตายไปแล้วเวทเทวาดาก็ดีนางฟ้าก็ดีขยจะพิจารณาแบบนี้เสมอว่าเขามีทิพสสมบัติมีความสุขแล้วเพรเหตุอะไรก็ทราบว่าเราสองคนเป็นกษัตร มอบรายจตมบัติให้เกลูกแล้วต่อมาก็มาอยู่ป่าเจอสมาธิและมีสมาธิพอสมคคนแล้วก็ตายเพราะกำลังที่มีสมาธิไม่เป็นเทวดาที่มีศักดาใหญ่ <c oughs> มีฤทธิ์มากเวลานี้เพื่อนของเราอยู่ที่ไหนก็ทราบว่าเพื่อนยังมีชีวิตอยู่คืออัลลกัปะทั้งเรตทิฏทิประกาศเทวดาก็ลงมาจากความเป็นเทวดาลงมาเมืองมนุษย์ แปลงกายจากเทวดาเป็นคนเดินทางแล้วก็เดินทางเข้าไปหาท่านอันลลกปะพอเข้าไปถึงแล้วก็ยกมือไหว้ต่างคนต่างทักทายกันที่แปลงกายเป็น,นคนุรูปเดิมไม่เหมือนรูปเดิมนะท่านอันลลกปะก็ถามว่าท่านมาจากไหนท่านเวททีพระกะก,ก็บอกว่าผมเป็นคนเดินทางครับหลงทางมา พ็คุยสองทั้งคำท่านอดีทีประกาศก็ถามว่าพระคุณเจ้าอยู่ที่องค์เดียวหรือครับท่านอนุก,กัปปะก็บอกว่ามีด้วยก,กันสององค์คือเพื่อนกันต่างคนต่างเป็นรษัตย์แตะว่าเมื่อวันกลางเดือนเมื่อวันบานนี้ท้าไม่สูงไฟขึ้นทถน้นไม่สูงไฟรับแสดงว่าเพื่อนอเราอาจจะตายไปแล้วก็ได้ท่านอดทีประกาศก็บอกว่าเพื่อนของท่านองค์นั้นคือผมเองครับ ถาแล้วกะเพากระป๋งก็ถามว่าท่านตายไปแล้วเวลานี้ท่านอยู่ที่ไหนท่านเวททีประกาศก็บอกว่าเวลาดี้พมไม่เกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสเทวโลกมีวิมานทองคํเบินที่อยู่มีนางฟ้าหนึ่งพันเนบริวารและก็เป็นเทวดาที่มีิมีอนุภาพมากก็จึงถามท่านเวททีประกาศว่าท่านมีความสุขหรือมีความทุกข์ท่านเวททีประกาศก็บอกว่าความทุกข์อย่างอื่นของเราไม่มี ถ้าว่าผมมีความทุกอย่างเดียวคือพวกช้างช้างมันมากวนใจผมต่มอยู่เสมอลานหน้าลานหน้าถ้ำนี่ทำให้เรียบเรียบตอนเช้าบางทีช้างมันขุดบ้างหเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นๆเตาขี่รถบ้างผมก็จะไปทงไปทงบ่อให้มันเต็มทําพื้นที่เรียบไปโกยขี้ช้างทิ้ง ท่านเวทสถประกาศก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นผมจะช่วยไล่ช้างให้เอาไหมแล้วร,ระกากกะกากรก็บอกว่าเอาแต่ว่าแทนที่ท่านเวทีประกาศท่านจะช่วยไล่ช้างนะท่านให้พินไว้อันหนึ่งพินมีสามสายแลวใครมนไปสามบทขยากได้มนก็ไปไปขอเองนะใจลงนะมีมนสามบทตบทินพินสายที่หนึ่ง เวลาที Raw, ่ท่านดีดแล้วก็ไล่เวทคือมนต์ที่หนึ่งอย่างนี้ช exactly? ้างจะวิ่งหนีขนาดไม่เหลียวหลังกลัวมากถ้าดีพินสายที่สองแล้วก็ไล่เวทไล่ว่ามร่ว่ากระถาบทที่สองอย่างนี้ช้างวิ่งหนีไปแล้วก็เหลียวหลังดูนิดหนึ่งแล้ววิ่งต่อไปไม่กลับถ้าท่านดีพินสายที่สามม่ว่ากระถาบที่สาม อย่างนี้ช้างนายฝูงจะคุกเข่าไม่ขี่คอแล้วก็จะใช้นอนอะไรก็ได้ตามความประสงค์ทออ่านเวททีพระนันกปะบอกแบบแบบนั้นแล้วนบกแบบนั้นแล้วก็หายไปมอบพินแล้วให้คาถาแล้วก็หายไปเป็นนั้นว่าอันด่านนักปะก็ปฏิบัติตามนั้นทดลองดูเมื่อช้างประมาณแสนตัวเข้ามาท้าดิบพินสายที่หเึ่ง ว่ากรถาบทหนึ่งช้างก็วิ่งหนีไม่เหลียวหลังต่อมาวันที่สองทดลองทดลองสายที่สองก็ปรากฏมีผลต่ำนั้นพอสายที่สามนดัดมาก็ปรากฏว่าช้างนายโขงคุกเข่าไม้ขีข่คอก็เป็นว่าท่านมีความสุขเพราะสายพินอันนี้ที่นำเรื่องนี้มาเล่าบันดยายญาตโยมพระตัวสัตว์เ่านนี้จบไม่ได้นิยมนะ สามวันนี้ถ้าคุยกันวันชั่วโมงไม่จบยาวมากก็ต้องการใน้ญาตโยงรู้ผมว่าการเจริญสมาธิอนุญาตโยงพระธรรมสวรษั์มาทําสมาธิเนี่ยบางท่านจะมีความรู้สึกว่าเรานี่ได้น้อยหรือเกินสมาธิอ่อนมากอะไรอย่างนี้เป็นต้นบางทีก็ไปคิดว่าจิตเรามีความสงบแต่ว่าการที่ทรงสมาธิก็ถือกันแบบนี้นะ ว่าขณะใดาที่จิตเรายังมีกุศลอยู่อารมณ์เป็กนกุศลเพื่อหนึ่งเวลานั้นจิตไม่คิดจะฆ่าสัตว์ไม่คิดจะรักทรัพย์ไม่คิดจะพุทผิดในกามไม่คิดจะบุสาวาดไม่คิดจะด่นทรามีไรโดยเฉพาะอย่างยิ่ง,งแม้จะพระเวลาในน้อยที่เวลาที่ญาติโยมมาประชุมกันนก็ตามเวลานั้นท่านถท่านถือว่าเป็นผู้ทรงศีลด้วยการที่ท่านตั้งใจไม่ละมดสิกขาบทห้าประการ อย่างนี้เขอรียกว่าศีรานุสติกรมฐานเป็นสมาธิกองหนึ่งในกองในสิบกองกานุสติมนีสิบเป็นกองหนึ่งคือนั่นคือศีรานุสติกรมฐานศีรานุสติกรรมฐานนี่ไม่จําเป็นต้องนั่งหลับตาไม่จําเป็นต้องนั่งภาวนาแต่จิตตั้งใจสงบคิดว่ามาจากบ้านขณะที่มาจากบ้านตลอดเวลาที่นั่งที่นี่ เราจะเป็นคนมีศีลบริสุทธิ์ในศีลห้าก็ตามกํบกาบดสิษย์ประตามีศีลแปก็ตามตามแต่ความพอใจแล้วเราก็สามารถทําได้จริงๆมาถึงที่นี่แล้วเมื่อตั้งแต่มาถึงที่นี่หนึ่งเราก็ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่พิกผิดในกาไม่ผูกภันสาบาดไม่ถึงสารมีอะไรจิตใจตั้งตรงทสงได้แบบนี้ยาน้ที่ผมมีสมาธิในศีลานินกรกรมฐานไม่มีแล้วนะ ว่าหลังจากนั้นถ้าจิตใจเขาบรรดาทต็พุทธบริษัทมีความเคารพในพระเจ้าก็ทุกคนก็มีความเคารพแล้วนะถ้าไม่มาที่ท่านที่มานี่ทุกคนถ้าไม่มีความเคารพพระเจ้าไม่มีใครมาถ้ามีความเคารพพระพุทธเจ้าท่านเรียกว่าเป็นสมาธิในพุทธานุสติมีความเคารพในพระธรรมคําำคำแนะนําก็ชื่อว่ามีสมาธิในธรรมานุสติ มีความครบในพระสงฆ์ก็จะมีสมาธิในสังฆานุิติกลวงความว่าเท่าที่มาเนี่ยสมาธิมีทั้งหลายกองเื่อหนึ่งพุทธานุติมีความครบระพระเจ้ามีแล้วสองธรรมานุติเวลาที่ปราทันทุกคนเยียบสนัดแสดงมีความครบในประธรรมมีแล้วรายการที่สามสังขานุติมีความครบในพระสงฆ์มีแล้วและรายการที่สี่ทุกคนที่นั่งอยู่นี่ไม่มีใครขาดสิน ก็มีสมาที่ในสีลาติก็สี่กองนี้มีแน่นอนในสี่กองนี้มีแน่นอนแล้วผลข้างหน้าจะเป็นยังไงสมมติว่าเราไม่มีโอกาสจะนั่งหลับตาถ้าขณะที่หลับตาพรมาก็จิตทรงตัวไม่ได้คิดนอนคิดนี่ก็มันดูผลข้าที่เราเว้นเอาสี่กองนั้นมันมีแล้วนี่ยเอาเราผลของกองเดียวคือพุทธานุตนมกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ัวอย่างมันก็มีมาในเรื่องราวของนางสาวมาวดีเหมือนกันน่โกตุวริกะเจรีเรื่องล้งเข้านิดหน่อยโกตุวริกะนี่สองคนตายยายเป็นคนจนเข้ายากมากแพงฝนแรงม่ตกต้องทาอยู่กันเค่อยู่เมืองอันลักกับอันลักกปะเวลานั้นอิวาติการคเกิดขึ้นสองคนตายยายมีลูกอ่อน,ออนคนหนึ่งยังคลานไม่ได้ ตั้งใจว่าจะเป็นเมืองโกสัมพีก็อาหารเท่าทีม่มีมีก็สุกก็สานบ้างก็ใส่กระเช้ามามากินในป่าได้แค่สามวันอาหารหมดเดินทางยังไม่เต็มครึ่งป่าดีเลยไม่ถึงครึ่งทางก็ตักทาหารก็ไม่สามวันในที่สุดโกตัวนิกะตัดสินใจที่ลูกมันทนไม่ไหวหิวก็หิวสามวันด้อดก็ลูกไปวางไว้โคนต้นไม้ใบไ,ไ,ไม้รอง ต่อมาพันยายไม่เห็นลูกก็ถามว่าถามสามีว่าลูกไปไหนเพื่อบอกฟังวปที่โนนว่าสองคนกลับไปดูก็ปรากฏว่าลูกตายเซะแล้วนี่เป็นผลอันเป็นว่าเขาไม่มีเจตนาในการฆ่าลูกแต่ความหิวบังคับมันอุ้มไม่ไหวสองคนตายใยญก็เดินมาไปถึงเขตเมืองโกสัมพีก็พอดีบ้านถึงบ้านในโคบ,บานคนลิงหัว ในโคบานเขาทําบุญวันนั้นมีพระปเจ,จ,จ้าพระเจ้าองค์หนึ่งเขานิ้นรนไว้ประจำก็เข้าไปบ้านนั้นเมื่อเข้าไปถึงบ้านนั้นในโคบานก็ถามว่าสองคนมาธุระอะไรที่ก็บอกว่ามาจากเมืองรักกบปะอดอยากมากจะมาหางานทาในโคบานเห็นว่าเราสองคนอีกริยมากทึ่ก็บอกว่าเรื่องงานที่เมื่อก่อนที่นี่มีเยอะมันยังไม่ต้องขูดกัน กูก็ได้เพียงว่าเธอจะบริโภคอาหารไหมกินข้าวก่อนก็แล้วกันเธอตักข้าวมาทุกปลายาดให้คนในชามใหญ่ๆท่านถ้าท,ท่านสามีเห็นข้าวก็ไม่รอแล้วใช่ไหมก็ตัวอธิกัมันไม่ยั้งตัวพันยากินได้แค่ไมน้อยเพราะห่วงสามีแต่ความจริงชามมันก็ใหญ่สามีกินหมดพันยาห่วงสามีถามว่าพอไหมสามีบอกยังไม่พอ ก็ส่งส่วนของตัวให้ไปในสามีขนาดกินส่วนของปัญญาไม่ทันยมดตายอือตายแต่ก่อนจะตายก็ไปเห็นสุนัขสุนัขกกประจำบ้านเนี่ยของไมโควบ,บานเขาเขาเลี้ยงไว้ตัวหนึ่งเวลาเขากินอาหารเวลานิ่งในโคบ,บานก็กินอาหารกินบ้างแบ่งสุนัขก,กินบ้างเธอคิดในใจว่าสุนัขกกมันดีกว่าเรากินอาหารดีๆอย่างนี้เราเป็นคนไม่ได้กิน อาศัยวิจิตใจสนใจในสุนัขตายจากความเป็นคนเข้าทองสุนัขเป็นลูกสุนัขไปอันนี้ต้องขอเล่ารัดรับในเวลาสองนาทีหลังจากนั้นเกิดมาเป็นสุนัขแล้วก็มีความเคารพในพระบัจจีพระเจ้ารักมากเคารพมากถ้ามาเจ้านายใช้ไปริมลพระบาจยจีพระเจ้าเธอสามารถทําได้แต่พอพระบาจจีพระเจ้ากลับ พระเจ้าเจ้าเหารับตาเธอไปขณะที่หอไปเธอเห่าบ้างหอนบ้างแสดงน่ความอะไรพอพระเจ้าเจ้ารับตาไปก็ตายจากความเป็นสุนัขขาดใจตายเพราะนึกถึงพระเจ้าพุทธเจ้าการนึกถึงพระเจ้าพุทธเจ้าก็ถือว่าเป็นพุทธานปฏิกรรมฐานฉะนั้นสุนัขตัวนั้นตายจากความเป็นนักก็ไปเกิดเปรเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึเงติเวโลก มีวิมานทองคําไปที่อยู่มีนางฟ้าหนึ่งพันเป็นบริวารอาศัยที่เห่าที่หอนมีมนพระเจ้าพรเจ้าบางังส่งเสียงตามพระเจ้าพระเจ้าบางังก็เป็นเทวดาที่มีเสียงดังมากท่านบอกขนาดกระซิบกซิบ,บดังไปสิบหกโยชนแย่นะมาบ้านเราก็แย่แล้วถ้าพูดดังถ้าพูดเต็มที่าราะเต็มที่ดังกล้องดาวดิง นี่ลงความว่าจะพระพุทธานเรือยอย่างเดียวบรรดาญ,ญาติโยมพระตริษัทนั่นเขาเป็นสุนัขนะสุนัขไม่มีการรู้จักบาปบุญคุณโทษประโยชน์นิ่ใช่ประโยชน์ <c oughs> เป็นแียงว่าเห็นพระพ,ยยพุทธเจ้าท่านใจดีมันก็แสดงความรักเมื่อมีความรักในท่านนึกถึงในท่านการนึกถึงพระพ,ยยพุทธเจ้าเขาถือเป็นพุทธานปฏิกรรมฐานก็ตายจากความเป็นคนในสงฆ์พุทธาน,ท,ธานที่ทำให้เธอไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงกติวโลก ก็บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทัตว์ที่มานั่งทุกคนเวลานี้ได้บอกแล้วว่าอนุสติสี่รายการนั่งเขามีรายการเดียวมีพุทธานุสติญาติโยมมีพุทธานุสติด้วยนึกถึงพระพุทธเจ้าครรภพเจ้าที่รรมานุสติครรภพธรรมสังขานุสติครระพสงฆ์ในขณะที่อยู่ที่นี่ก็มีศีลานุสติครรพในศีลท่านมีอนุสติทั้งสี่อย่างอย่างนี้ถ้าอย่างน้อยสุด การไปเกิดวิเาวดาวินางฟ้าบนสวรรค์ท่านดาวริงเป็นของเมยากระบรนดาญาโยมพุทธบริษัทเวลาหมดแล้วตอนนี้ไปเขายาโยมหลายตั้งใจสมาทานศีลสมาทานนกรรมฐาน